โอ้โห คืนนี้คลอดแน่นอน
เอาไปส่องไฟให้แม่ยาย
สาออกจากเต็นท์มาเลยนะ
เอา เห็นแบบใกล้ชิดเลย
อันนี้มันเสือกเหรอทำไมต้องพกอันนี้
เออ
เอานวลเบ่งเลยนวลอ
ว่าจะ
ืด
รอดูว่าจะได้มืดหรือว่าจะได้ชื่อว่ามืดหรือว่าชื่อกลางคืน
กลางคืนนี่จะได้เป็นน้องกลางคืนผู้หญิง น้องกลางค
ไม่รอืดูไงว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าผู้ชายก็มืดถ้าผู้หญิงก็กลางคืน
น ผู้หญิงกับน้องกลางคืนต้องออกเป็นน้องกลางคืนเนาะตา น้องนวล
บังคับให้เป็นกลางคืนด้วย
ต้องเป็นกลางคืนเนาะนวลเนาะ อืดเร็ว